โอ้มีกระดูกเหรอคะ ว้าว นี่ตัวอะไร
กระดูก
โอ้กระดูกเหรอคะ
กระดูก
โอ้
กระดูก
แมงวันมันเข้ามาด้วย
กระดูก
โอ้ เห็นรอยเท้าไหม
นี่
โอ้ยหนูหนูตัวเล็กๆนี่ นี่ไงตัวเล็กเนี่ยมันกินเนื้อนะ นี่ โอ้นี่ตัวนี้อยู่นี่ปะ ไปดูข้างในดูสิ นี่มันมีภาพเป็นแบบภาพสามมิตินะคะ นี่ เต็มเลย ว้าวเนื้อโน้นมาดูสิมันโดนกินหมดเลยอ่ะโดนกัด นางก็คือนางรีบไปดูมากนะคะ นี่ มีไดโนเสาร์เยอะเลยนะคะ เราจะเดินตามรอยเท้านะคะนี่มันจะมีรอยเท้าด้วยนะคะ โอ้ นี่แม่ชอบตัวเนี้ยตัวที่หนูซื้อมาเนี่ยน่ารักดีมันกินมันกินพืชนะ กินพืชตัวเนี้ยไม่กินเนื้อ
เสา
อันนี้น่าจะเป็นฟอสซิลเขานะคะการค้นพบไดโนเสาร์ครั้งแรกนะคะ นี่ ว้าว
มันอยู่ตรง
โอ้
กลางๆภูเขาเลย
ใช่นี่ อันนี้จะเป็นแผนที่นะคะ ไป มีอันนี้น่าจะเป็นพวกกระดูกพวกฟอสซิลเขานะคะ นี่นางชอบมาดูนะคะ ตั้งแต่อยู่ในท้องเลย <laughs> ดูหลายรอบแล้วนะคะ มีให้ดูเยอะมาก
นี่สิ
อืม นี่ อันนี้น่าจะเป็นพวกขาพวกกระดูกข้อเขานะคะ
ตามรอยเท้า
เดินลัดแล้วนะคะ <laughs> นี่
รอยเท้า
อันนี้จะเป็นซากนะคะซากดึกดำบรรพ์ในมหายุค มีโซโซอึกโซโซอิกหรือเปล่า ได้ไหนพาไปดูสินู่นนู่นหนูอ๋อมาทางนี้ลูกมาทางนี้ ทางนี้ค่ะนี่มีกระดูกมีอะไรเยอะแยะเลย อันนั้นน่าจะเป็นห้องแลบนะคะ
ห้องปฏิบัติการ
อืม
ห้องอะไรวิจัย
ห้องพวกห้องวิจัยเอง
วิจัยเอ๊ะ
ใช่เขาวิจัยพวกกระดูก ใช่กระดูกไดโนเสาร์เห็นไหม
วิจัย
นี่นะคะนักวิทยาศาสตร์เขาก็จะมามาส่องดูเวลาค้นพบกระดูก เต็มเลย
วิจัย
นี่
กระดูก
ใช่
มีกระดูก
<laughs>